พระธาตุเจดีย์ศรีจันทเสนเขาบอกว่าเมืองจันทเสนน่ะเป็นเมืองโบราณตั้งแต่สมัยธราวดีตอนต้น ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ แล้วก็มีระบบ โบราณคดีที่เป็นระบบแห่งแรก ในประเทศไทย นะคะ เกิดขึ้นมาจากชุมชนสมัยโลหะตอนปลายเมื่อ อายุไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีมาแล้ว นับว่าเป็นชุมชนเริ่มในสุวรรณภูมิที่มีการติดต่อกับทางอินเดีย ร่วม ในสมัยเดียวกับอู่ทอง ในลุ่มแม่น้ำท่าจีนและเมืองฟูนัน เห็นว่า โบราณวัตถุ ก็จะมีพวกเศษภาชนะลวดลายลูกปัดต่างๆที่พบในแคว้นฟูนันของอินเดีย นะคะ เรามาดู เมืองนี้ก็อยู่ที่นครสวรรค์ ดูสระน้ำ โบราณ ไม่รู้มันกี่เหลี่ยม หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม อ๋อ แปดเหลี่ยมนะคะ มีแปดเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็น ศิลาแลง ศิลาแลงเก่าหรือใหม่ไม่รู้ นี่คือองค์พระธาตุเจดีย์ ที่ว่า สองพัน กว่าปีมาแล้ว นะคะ แล้วก็จะมีคันคู แล้วก็มีแม่น้ำ ก็มีสระโบราณนะคะ อยู่ที่นี่ อ่ะ ตอนนี้ก็มืดละ พระอาทิตย์จะตกดิน เดี๋ยวดูซิว่า เราจะได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุไหม